Kan du le หน่อยได้ไหม ยิ้มหน่อยได้ไหมคะ Titta på mamma. Happy Easter. Easter. Kan du säga glad påsk?
Pappa.
Påsk. Glad påsk. สุขสันต์วันอีสเตอร์ วลา อีลาถือหยัง มีไข่เหรอคะ อุ้ย อันนี้คือไข่เหรอลูก
Ja.
ไข่ ไข่ ไข่มีกี่ฟอง
Mamma.
สวัสดีค่ะ โอ้ มีไข่กี่ฟองคะ
Ja.
โอ้ย
Den, den, den.
หลายสีด้วยใช่ไหม
Ja.
อื้อหือ มีสีอะไรคะ สี gul ไหม
Ja.
สีเหลือง
Ja. เป็นนะ
สีอะไรคะ Vilken färg? โอ้ย det är sönder. โอ้ย มันพัง Kan du le หน่อยได้ไหม ยิ้มหน่อยได้ไหมคะ Titta på mamma.
Den.
อุ้ย ไข่ อ่ะ บายบายก่อน
Den นะ
โอ้ย ไข่สีอะไรคะ ไข่สีเหลือง
Ja.